กล่องค่อนข้างจะยับนะ มีที่ปะให้ด้วยนะ แล้วก็กาว อันนี้น่าจะเป็นอีกชิ้นหนึ่งนะ ชิ้นเล็ก เดี๋ยวเรามาลองสูบกันเลยฮะ หลังจากสูบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเคครับ ได้อยู่ ได้อยู่ ใช้เวลาสูบเกือบ 10 นาทีอะ สูบไปพัก ผมต้องพักที่สูบลมไฟฟ้าไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันร้อนมาก ที่สูบลมจะอยู่ด้านข้างนะครับ ถ้าอันเล็ก แต่ถ้าเป็นอันใหญ่เนี่ย ที่สูบจะอยู่ใต้นี้เลย ไม่รู้ว่าจะทนมากน้อยแค่ไหนนะ ต้องลองใช้ก่อน อันนี้เป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ สีม่วง ใช้ได้ครับ ต้องลองใช้งานดูก่อน ไม่รู้ว่าจะรั่วหรือเปล่า